How to จัดการพฤติกรรมเหม่อ
ก็มันก็ต้องดูไปว่ามันสาเหตุจากอะไร ถ้าเกิดสาเหตุจากสิ่งแวดล้อมก็อาจจะต้องปรับสิ่งแวดล้อมให้เขา หรือว่าถ้าเกิดเอ่อเป็นที่ตัวเขาอะไรเงี้ยอาจจะต้องเอ่อถ้าจริงๆอ่ะมันถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุอะมันก็ต้องให้เด็กอะ ไปฝึกพวกกิจกรรมบำบัดหรืออะไรพวกเนี้ยเออเพื่อช่วยแบบกระตุ้นเขาลดภาวะอาการเหม่อแต่ถ้าเกิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าปลายเหตุตอนนั้นเลยก็คืออาจจะต้องมีคนคอยประกบเขาแล้วก็คอยกระตุ้นให้เขารู้ว่าเออเขาต้องฟังนะเขาเรียนอยู่นะให้เขารู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะว่าตอนนี้เขาต้องทำอะไร
สำหรับวิธีแนะนำน้องๆนะครับในวิธีการจัดการการเหม่อนะครับ ถ้าเป็นเด็กเล็กอาจจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะว่าเด็กบางคนน่ะระดับการตื่นตัวมันไม่เหมาะสม ฉะนั้นแล้วน่ะก็จะไม่พร้อมที่จะเกิดการเรียนรู้ เด็กบางคนถ้ามีอาการเหม่อส่วนใหญ่นะครับ ก่อนที่จะเรียนนะคุณพ่อต้องอาอาจจะต้องเผื่อเวลาเพื่อให้น้องน่ะได้มีกิจกรรม การเคลื่อนไหวเพื่อกระตุ้นระดับการตื่นตัวให้เหมาะสม พร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือเรียนออนไลน์นะครับ ส่วนเด็กโตนะครับ พฤติกรรมการเหม่อเนี่ยผู้ปกครองส่วนใหญ่อาจจะทราบมาจาก บางบ้านมีกล้องวงจรปิด หรืออาจจะเกิดจากคุณครูรายงานมาว่าส่งงานไม่ครบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เด็กโตเราอาจจะต้องใช้วิธีการในการให้เด็กอะครับมอนิเตอร์ตัวเองนะครับ ก็ แนะนำว่าอาจจะต้องคุยนะครับ เพื่อหา ว่าเด็กอะครับ รับรู้ถึงปัญหาไหม ตระหนักรู้ว่าตัวเองอะมีอาการเหม่อไหม และปัญหาของการเหม่อส่งผลตัวเองยังไง และคิดว่า มีวิธีแก้ไขยังไง หาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันดีกว่าครับ นี่คือวิธีที่เหมาะสำหรับเด็กโตครับ
พฤติกรรมเหม่ออย่างที่บอกเกิดจากการที่ความคิดภายใน มันคิดเรื่องอื่นใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วผมมีวิธีจัดการอยู่สามเทคนิคนะครับเทคนิคแรกก็คือจัดการที่ตัวเด็กจัดการที่ตัวเด็กก็คือเราจะต้องถามเขานะครับเมื่อเด็กรู้สึกว่าลูกเราเหม่อถามเขากลับว่าหนูทำอะไรอยู่ลูก หนูทำอะไรเพื่อให้เขาตอบว่าเขาทำอะไร นะครับอันที่สองนะครับก็คือปรับสมดุลระบบบูรณาการประสาทและความรู้สึกไอ้บูรณาการประสาทและความรู้สึกนะครับถ้าแบบติดตามฟอร์คิดมานะครับฟอร์คิดก็จะพูดถึงเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับว่าเป็นระบบพื้นฐานที่เด็กจะต้องได้รับการกระตุ้นเพื่อให้เกิดการตื่นตัวที่อย่างปกติซึ่งอันนี้นะครับการปรับระบบเอ่อเขาเรียกว่าการการปรับระบบบูรณาการประสาทและความรู้สึกก็คืออย่างเช่นโดยปกติเราก็จะมีให้นั่งบอลนั่งบนบอลนะครับเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูเนาะนั่งบนบอล นะครับหรือให้ไปวิ่งก่อนเรียนหรือรวมไปถึงอาจจะมีการให้คลานท่าสัตว์ก่อนเพื่อทำให้เด็กได้เตรียมความพร้อมของระบบบูรณาการประสาทและความรู้สึกเมื่อเขาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเราค่อยให้เรียนและสิ่งสุดท้ายครับอันนี้ปรับตัวเด็กเนาะสองอย่างก็คือเขาทำอะไรเนาะปรับระบบบูรณาการประสาทความรู้สึกและสุดท้ายคือจัดสิ่งแวดล้อมครับสิ่งแวดล้อมอย่างที่บอกคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดว่า เราต้องแปลงบ้านไปเป็นโรงเรียน ดังนั้นอ่ะเราจะต้องมีห้องห้องถ้าถามผมนะควรจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งห้องห้องหนึ่งสำหรับห้องเนี้ยไว้เรียนไว้ทำการบ้านเพื่อให้เด็กเข้าใจว่าเมื่ออยู่ในห้องเนี้ยเขาควรจัดการตัวเองอย่างไร อันที่สองการจัดสิ่งแวดล้อมคือเด็กควรจะหันหน้าเข้าไปพื้นที่ที่ไม่มีสิ่งกระตุ้นอย่างเช่นเขาเรียกว่าพื้นสีขาวนะครับไม่มีตัวอักษรอะไรเพื่อทำให้เขาหลุดความสนใจได้น้อยนะครับให้สนใจกับเนื้อหาของงานได้น้อยและอันที่สามสามคือไม่ควรรกบริเวณนั้นไม่ควรรกและเสียงรบกวนควรจะน้อยครับอันนี้ก็เป็นสามเทคนิคง่ายๆสรุปอีกทีนะครับหนึ่งก็คือจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม สองคือ ถามว่าเขาณขณะนั้นเขาทำอะไรและสามก็คือการปรับระดับบูรณาการประสาทและความรู้สึกครับ
แล้วระหว่างเรียนเราสามารถช่วยอะไรน้องได้บ้างคะ
อืม ระหว่างเรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเหมือนคอยประกบอยู่ข้างๆของลูกด้วยเนาะเพื่อดูแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของเขาว่าเขาเหม่อไหมหากเขามีพฤติกรรมเหม่อเนาะเราอาจจะต้องคอยเตือนคอยกระตุ้นเขาให้กลับมาจดจ่อกับสิ่งที่เรียนแล้วก็ระหว่างเรียนนะคะตารางตารางเรียนอะควรจะจัดให้แบบมีช่วงพักด้วยอย่างเช่นเรียนสิบห้านาทีพักห้านาทีแบบนี้นะคะเนาะเขาจะได้แบบว่าไม่รู้สึกว่าต้องจดจ่อกับอะไรนานๆเกินไปค่ะแล้วก็นอกจากการเรียนออนไลน์แล้วค่ะกิจกรรมที่เป็นออฟไลน์ก็สำคัญเนาะอย่างเช่นพวกกิจกรรมที่มันต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพวก กระโดดเทมโพลีนปั่นจักรยานปีนป่ายกระโดดหยิบของอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะช่วยไปกระตุ้นเกี่ยวกับ ความตื่นตัวของเขาให้มันมากขึ้นเนาะแล้วก็ยังมีกิจกรรมจำพวกนั่งทำเพื่อฝึกสมาธิอย่างเช่นพวก เกมกระดานร้อยลูกปัด ต่อจิ๊กซอว์แบบนี้ค่ะ
ถ้าหยุดอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะให้ลูกทำอะไรดี ลองมานี่ไหมคะ ห้าสิบ กิจกรรมกระตุ้นพัฒนาการ by For Kids Center นะคะ เป็นหนังสือที่รวบรวม ห้าสิบ กิจกรรมทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ไว้สำหรับกระตุ้นพัฒนาการเด็กๆนะคะ พร้อมกับเรียนอบรมออนไลน์ฟรีด้วยนะคะ เพียงเล่มละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่